โอเคครับ โอเค ค่อยๆครับ ทุกอย่างต้องช้าๆ ค่อยๆเนี่ยครับ โอ้โหใจจะได้ไม่ลดเยอะ โอเค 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 เริ่มดีแล้ว เริ่มดีแล้ว โอเคครับ เกือบแล้ว เกือบแล้ว นิดเดียว นิดเดียว ค่อยเร่งความเร็ว ค่อยเร่งความเร็วครับ โอเค ตอนนี้เธอหลับอยู่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ <gasps> โอ้ ถ้ามุดเหลือศูนย์น่าจะตื่นนะนี่ โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ โอเค โอ้ โอเค ทำได้แล้วนี่ครับ อ่า ฉัน เอ่อ ปึงผ้าในท่านี้ไม่ได้ ออกไม่สามารถถอดเสื้อผ้าในท่านี้ได้ เอ่อ ต้องขาเหรอ โอเค ให้ขาขยับเข้ามานะครับ อึ๊บ โอเค โอ้โห ขึ้นเลยครับ โอเคครับ อันดับแรกเริ่มจากถอดกระดุมออกแล้วกันนะครับ อันนี้ ทันไหม หรือต้องใช้อันนี้เหรอ อุ้ย อันนี้ใช้มือ ออก ออก ออกไงอะ โอเค เวลาจะหมด เวลาจะหมด โอเค ถอดกระดุมครับ โอเค เอ้ยเอ้ย ตื่นมาดิ เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว สิบ ทำต่อไปไม่ได้ ทำต่อไปมันหลุดอะ แล้วเวลามันจะเพิ่มยังไงอะ